สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูรถเมล์ในชั่วโมงที่สามนะคะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวบนตารางเก้าช่องสเต็ปที่หนึ่งประกอบเพลง ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราต้องมากายบริหารกันก่อนค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆทำตามคุณครูด้วยนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ สะบัดมือค่ะ สะบัดมือสิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะแขนตั้งขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้าชิดค่ะ เก้าชิดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ